ตรงนี้นะครับสามารถควบคุมคอมเพรสเซอร์หรือ EQ ได้ในคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลเลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity นะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับ Analog Mixer ของ Yamaha นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น AG06 นะครับ คือมันเป็น Analog Mixer ที่แบบมันแฝงความเป็นดิจิตอลอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าอุปกรณ์ที่ได้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ Yamaha AG06 นะครับ มีเป็นสาย USB นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ Yamaha ได้แถมโค้ดไว้โหลดโปรแกรมซอฟต์แวร์ Cubase AI ไว้ให้ด้วยครับ คือเพื่อนๆนะครับสามารถไปใช้โหลดกันได้ฟรีๆเลยนะครับ สเปคตัวนี้ครับจะเป็น Mixer 6 Channel นะครับ แล้วก็สามารถเป็น interface ได้ด้วยครับ ก็จะเหมาะสำหรับนักร้องนักดนตรีนะครับที่ต้องการจะบันทึกเสียงนะครับ และ pre ไมค์ของตัวนี้ครับเป็นของ D-PRE ครับที่ Yamaha พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ใน interface High End หลาย ๆ ตัวนะครับ ความละเอียดของการบันทึกเสียงนะครับก็จะอยู่ที่ 24 บิต 192 kHz นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าที่ตัวมันนะครับจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับสำหรับ Channel ที่ 1 และ 2 นะครับเป็นแบบ Combo Jack นะครับก็คือสามารถเสียบได้ทั้ง XLR แล้วก็สาย phone นะครับ Channel 1เนี่ยจะมีปุ่ม Phantom Power บวก 48 โวลต์นะครับก็คือไว้จ่ายไฟให้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม Patch Switch ครับไว้ช่วยลดเสียงสัญญาณที่เข้ามาดังเกินไปนะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม gain นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นคอมเพรสเซอร์กับ EQ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับ คือตรงนี้นะครับสามารถควบคุมคอมเพรสเซอร์หรือ EQ ได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลเลยนะครับ ด้านล่างสุดจะเป็น knob ของ volume ครับ channel ที่ 2 ครับ เป็น channel ของกีตาร์หรือเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ เพราะว่ามีปุ่ม High C อยู่นะครับ แต่ตรงนี้จะเขียนว่ากีตาร์นะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือปุ่ม High C นั่นแหละ จะช่วยเสียงกีตาร์ของเราเนี่ยเสียงเต็มขึ้นนะครับ เสียงจะไม่บี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมี Amp Simulator นะครับ แล้วก็ Effect นะครับ ซึ่ง Amp Simulator นี่ก็คือการจำลองหัวแอมป์ของกีตาร์ต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราไปเลือกใช้เหมือนกับเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลทั่วๆไปนะครับ อันด้านล่างสุดก็เป็น volume ครับ Channel 3 กับ 4 นะครับ เป็น Channel ของ phone นะครับ phone นี่ก็คือสามารถเสียบคีย์บอร์ดได้นะครับ แยกเป็นซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีปุ่ม gain เป็น High กับ Low นะครับ เลือกสวิตช์ได้นะครับ ด้านล่างก็เป็น volume ปกตินะครับ Channel ที่ 5 และ 6 นะครับ จะเป็น Channel ของ RCA นะครับ ไว้เสียบเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น CD นะครับ สามารถนำมา Input ตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกันครับ มีปุ่ม gain นะครับ สวิตช์ได้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องของ Headset นะครับ ก็คือไมค์ที่มาพร้อมหูฟังนะครับ สามารถนำมา Input ได้นะครับ แล้วตรงนี้จะกลายเป็น Channel ที่ 1 นะครับ จะใช้แทน Channel ที่ 1 นะครับก็ต่อไปครับช่อง aux ครับ ช่อง aux นี้ก็สามารถเสียบเครื่องเล่น MP3 นะครับ หรือโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตของเราได้นะครับ ก็จะมี Stereo Output นะครับ แล้วก็เป็น Output ของ Monitor นะครับ มี Headphone Output นะครับ แล้วตรงนี้ครับเป็น Foot Switch นะครับ สามารถควบคุมเอฟเฟกได้นะครับ ตรงนี้ครับจะมีปุ่ม Monitor Mute มาด้วยครับ ปุ่มนี้ครับจะช่วย mute เสียงไมค์นะครับไม่ให้ feedback เข้าไปในลำโพงนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ cast เกมหรือเป็นสตรีมเมอร์นะครับตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้เสียงเกิดการ feedback ในลำโพงได้นะครับสำหรับด้านหลังครับเป็นช่องเสียบสาย USB 2.0 นะครับแล้วก็เป็น 5 โวลต์ DC ครับก็สามารถใช้มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับจ่ายไฟให้กับตัวเครื่อง AG06 ตัวนี้ได้เลยนะครับครับ Yamaha AG06 ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับนักร้องนักดนตรีนะครับที่ต้องการใช้เป็น sub mix อันเล็กๆนะครับเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตหรือตามร้านอาหารนะครับหรือใช้เป็น interface สำหรับบันทึกเสียงลงคอมพิวเตอร์นะครับและก็จะเหมาะกับนักสตรีมเมอร์นะครับหรือนัก cast เกมหรือไลฟ์สดอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะว่ามีตัวช่วยหลาย ๆ อย่างนะครับที่ให้นักสตรีมเมอร์เนี่ยได้ไปใช้งานกันได้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ร้าน Audiocity สาขา CDC ครับหรือคลิกเข้ามาชมที่เว็บไซต์ audiocity.co.th นะครับถ้าหากสนใจจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสแกน QR code ได้ที่ด้านล่างหน้าจอนะครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ